กิจกรรมความเพียรพระปิดตาลาว ครั้งที่ 30 วันที่ 9 ธันวา บัดนี้เป็นครั้งที่ 30 วันที่ 9 ข้าพเจ้าขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายข้าพเจ้านี้ ขออนุโมทนาคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena hotu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena hotu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena hotu sabbupaddavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattesu bhikkhusatehi ตวนาธเมตุเทวเมสุตังเอกังธรรมยังวาสังเกสุหันติกปิวัสมิงมหาเนมหันตาวิกุตเกนะติปเตหิตุ กุตเตหิสเปวะอันตหิตตาหิตโรราหิเทวจาเทวิเยนะติตาโหติภวันตังกัญญาณวิกุตังกัจจาระโขจตุนาสุตากาวินานังเทวนังเท ทาโหติอายังโขเทวตาเกสุหันติกปิวัสมิงมหาวเนมหันตาวิกุตเกนะติปเตหิวิกุตเตหิสเปวะอันตหิตตาหิตโรราหิเทวจาเยนะติตาโหติโอตังกัจจานะวิกุตังกัจจายเนะมยัมปิเยนะสมาเตนุปัสสัง เมยามะอุปสังวิตวาวโตสันติเกยถานาติอโหตตาเอวตาสันติจามะอารวาปุริโสสัมมาเยวาวหังสัจติเตปริตังวาวหังวิโชเรวะพยังสุดาสุ อันตรายะโอปะโตปะตุระหังสุโสตาเทวตาวัตตังวิมาตาหันตังอัต สุอเวกามันตังนิทาโกเอกาเทวตาวันโตสันติเกอิมังกตังอภาสิมยโมปะ วานาสมิงเทวยาสมะ ตตาอัตตตัมหาอิมังวัธัมมะสมายังอั ทักขิตาเยวะปะอปาราชิตาสังกันติอทโขปราเทวตาโตสันติเกอิมังกสังอภาสิตาภิกขเวสมาทสังสุจิตา โนชุกามะสุสติยติ พระเอวตายุติหติปัฏฐตาติอทโขปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังกสังอภาสิตวากิลังจิตวาปริยังกิเลโอตเมตา เมชาเตจรันติสทาวิราชกุมาสุรันตาสุสูนังกติระโขปราเทวตา โอสันติเกอิมังกสังอภาสิเจนังเตตังเอนะเอสิตติอายะ นาภูวิมหายามนุสังเดสังเยนังปริปุเรสติอโขปราเทวตาวันติเย เยนะวิโอเอเสสุงโอนาสุติเทวตายะติปเตโหติทวานังสัญญาณภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกเวเหสุงติตามฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเรสัมปีภวตานิตามะเยวะเทวตานันติตาเหสุงเสถาปิมหังเอหิเยปิเตภิกเวอภิรติ อานาคาตามะทานังอรหันโตสัมมาสัมปีภวตานังตามะเยวะเทวตานันติตานันติเตถาปิมหังเอหิเยภิกเวเทวยังนัมมามิกิตภิกเวเทกนังนัมมามิเตสามิภิกเวเทนังนัมมามิตัสุตา นะสารุนังวนาสิสาโรดาสิสมิติเอวังวันเตติ โหเตภิกขุวันโตจะโสสุงภวาเอตาทโวจะ ติโลกามุสามิมุทากุมภาลสิตาเยสิตาสิสนังวสิตตา สัมมาหิตาสุสิหาวะนาโรมห หังสามิสัพพุโนโลตาสามานาสาสุทาวิปัสสนาจิตาวิโยวัตเสสารยาเอกปิวัตเวโตมันติตถาสังเกสังเอเตวยาภิก กันตาเตวิอาภิโกเตจะภะคะวงตุตาระนัง หานังเลสังปาตุระหังยานังวะสาอานังเบเกสหาวะสะขุงสหชาอัฏฐะสริงสังเอเกสหสักขังตะทุสานังทานสุงอภิเกนะขุงอิทาตาปาวุปาอาคุง สัจจะพังอภิยายะวะกยินาภุมาโตมันสิสัทธาสังเกสเตเทวนาภิกันตาเตวิอาภิกโว เยโวหังกิจากิสมิงอิราหิอนุกุสโสตัสสะสัสสะวะสะกุมภาวิสวาวิมันโตทิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนังสมิติมุนายาสสาเมรกาอานานาอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนังสมิติมังสาเกรสสายกานานิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนังสมิติมังเจเต โอรักายกานาอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนังสมิติมังเอสายิสกายกานาอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนังสมิติวนัง คุมิโรโกเพตุ ทัสสะนิเวสนังวิโยนะทัสสะ กาตุ ปฏิรูปปัสสิเมโรราโกโสภะสมิติงนาปุระทิสังราชาโสสาติกรมนาภิมิหาชาสันติโสบุตตาปิสภะพุทธมนาภะอิมันโตยุติมันโตนะมันโต สันติโนโมทามานาภิกามุงนาสมิติงยะทักขิณาทิสังราชาโสสาติกรมนาภิมิหาชาสันติโสบุตตาปิสภะพุทธมนาภะอิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนาสมิปัจจิทิสังราชาโสสาติกรมนาภิมิหาชาสันติโสบุตตาปิสภะพุทธมนาภะอิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนาสมิติวนัง อุจาระทิสังราชาเวโรสาติกรมนาภิมิหาชาสันติโสบุตตาปิสภะพุทธมนาภะอิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนาสมิติอุจาระทิสังราชาโสเตวิรุณโกเตวิรุณโกเวโรอุจาระทิสังราชมหาราชามันตาจตุโรทิสานังสุเวนะกปิวัตเวเตสังโยราสาคูนัสสาสหมายุเวรุยุรุโตโตจะ สหาจนะโมกามาเตตาไอรุนุนุนิมันทุจะอนุโนโอปกามโจจะทิโสตังสติงยสิโนตะพโนโนโนชาโนสัพโพอาปุยสิงโกเชวะติมรุสุยาวจาระเอเตสัสสะโนนะมา สหาราชิโกโนนะสาหิโนวิอุนังสมิติวนาลกุณปานาคาเวสาคากัมมะอาคูยกาลายาทิวิโยนารัตอาคูนาคาสิโสยโนหะโกโสภะสมิติวนัง เอกานาราเชนะรัตติกาวินาวิชาวิโสนาลุเวหาสาเตวะตติทวาจินตาสุปนาอิติเตสานังรัตตังนาคาราชานามาริปโนเรมะวะติโสโสยะวาริเหตุติตานาคาสุนาตนะ นามหัสสุสังวิชามหิตเทนะมุนังสุราติตาวะโตวสาวิเตอิทิมันโยเสโยนะหาวิตโมสุราวินัสสาวิตาวิติตุจิติจาปหาราโตนะมุติสหานันตะปริยัง อาเลบุตานังละเวเวนะกาลสายิงเสนังหาวัตนังธรรมะโยธานิปันนันเตวิกุณาสมิติงวนังอาโปจเทวาปฐวีเตโชวายโยวรุณังวรุณาเววาโอโมสาสาเมตตาวุณาคูเตโสโรเสเทกายาสเพนันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนามิติงวนัง เวหตุเทวาลาลิโยตมาสุเวยามานะสุริยาเทวานะมัตุนาปุรุสาสุยสุภานิตาเทวาสุริยามาคูปุรังอิตวานาคติติปุรังอิตวาอาคูมัทวาสาคาสุสูนังวัโสเท เวทังโสทังโกปะคาปะลุอิโสเสเทกายาเพนานันตวันนิมันโตติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมนานิตินาคูสาคูเทวาชนะมกิอา ชิระอริสัตกาจโรชาจอุปมาอุปานิปานิสิโนวรุณาสหธรรมาจานุมาจายันเสสัตุยิสนาคูอาคูวสวัสดิโนเสเทกายาสเวนานันตวันนิโนอิมันโตติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมนามิติวนัง ธรรมนามะอามะสามะสายุนาวิราอาคูอาคูโนวิสาอาคูโยเทวาเยโนระรามะสาอาคูเทวาสโยเสเทกายาสเพนานันตวันนิโนอิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมนามิติวนังธรรมนารุณามุนาอาคูเวกาสาสหองคายนาอาคูอาคูเทวานานานา นาคสาหิยาสันติโนนากังอากาโนนิโยติตรานิสติสติเทกายาสเพนานันทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมนามิติวนังเกยาสรามากันนาสันติโนนาคามาเตสาโยยมาสวานิโตอากา กรุณาคาวิมุติเตเทกายาสเพนานันทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมนามิติวนังเตเตยาเวนา โนรมันติภาคันชงเยติติสติสัน พุทธะติอกิรังโอตาหิตะสังโตอาคานะวะอริตตังสัพพมะโตจะพุทธาหิมันโตสหสนังสุมาริโสจะโสกัสมิติงนา สหสัพพมะนังมหาสติวะโนทิติมันโตวิโนสันติโตเสติตราอาคูยะยโนเลสันทังอาคาริโตมริวริโตเส เตจะสัมเมเตเตเตเวระเกะเออเกเนปัสสะจัตถาสาหติยังเอสังหัตนังวัฏ อันทธาราเทนะวัฏมัตุโวสมันตาปริวัติ วาเรธามโบโมติตาโอกิจังอิทันตะมหิเสโนกตะเสนังเอวาริอานินาตนะมหาจักตังจักตวาเลรังยถาอุตโมเมโขสายโสสวิจุโกตตะโสตุทาวติสังโทอัตยังเวสังตาสังวิยาวิกนาตุมาโตนติสถาสังเกสเนเตนะกันตาเตวิภาชานะภิกขโว เตจาวะ คงสวาพุทธนังสานังวิหารสุรนุเมสังปิชโยสัมเมวิอาริยาโยมนันติสัมพุทเตสัพเพเตนะเมสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธะสาเทนะกา นิมาเรกาเรเตเตเทระ เนสุธาริกามาอินทาจารุโลกาปีระนาโรนาอุตุกตาสัพมยาติราวันตุเต ชยชยธรณีธรณีสุตาทิอุเต ติชยนาติชยชยพระคนนะตนนานิสัยใสนาพระอาชาวนาสชีชยชยคัมวีระโสวีนาเกนานาคีปิศาจารุตากติชยชยตุนิมิตาโลกีชยชย เอเกสุธาธานา มกาชาชยชยวรุณามกาสาตาชยชยจัมปาตินาคาอุทาคันโตชยชยกนะตนนะ อาคาโลโยสิหาพยากิวาชยชยวรุณามุขายาตาวิตาจิตาเสนาเนปุณาสุเสนาลติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยตรณีตะเลตถาตุชัยยาชยชยธารณีสาติ อัฏฐายะชยมะกะลาราชาวะกะเบชยชยวรุณายเกชยชยรักษา สาเสสุราภุชะ เตชา ชยชยรัมเมงกะนานาชยชยราชาธิราชาชัยชยชย มาทวินตพันชยชยอรหันตาปเจกพุทธาสพันชยชยเมตุโลโลริเทวาชยชยอมาสุรโกชยชยนาโกพุนโกสุมโกจันติมาทวิง อินโทจเวนะเท ยโยจักุเวโลวรุโนปิจกิวโยจปานะอุมาโลตาลตะโกนะสมัง เทวาอิทิตาปสาทโยอิทิโนสมัคคาสมาทยารามโมวันตุเตชยะธัมโมจะสังโฆจะตถาปโรจะชัยยะกังอิสานะ อิตินะชยะเตจินะชยะโสตติภวันตุเตชยะเอตินะพุทเทเจนะโหตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธาสิริมโตยามะตาจปาปปิมโตปราชโยโกตยามโพธิมันเตปโมทิยาชยะกถามะมะเนมิติโนชโยปิพุทธาสิริมโตยามะตาจปาปิมโตปราชโยโกตยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะกถาอิตินะนามิติโนชโยปิพุทธาสิริมโตยามะตาจปาปิมโตปราชโยโกตยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะกถานาหิติโนชโยปิพุทธาสิริมโตยามะตาจปาปิมโตปราชโยโกตยามพุทธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุปนะกนาหิติโนโยพุทธาสิริมโตยามะตาจปาปิโตปราชโยโกตยามพุทธิมันเตปโมทิตาชยะกถานาหิติโน อโยปิพุท สาจิริมโยยามะสาจปาจิมันโทวะโยโหยังบริมันเตโหริติทายะกถาธัมสัพพะมะกนาเหติโนโยโพธิยามุเลสกยังสิวะโนเอตังเอวังวิโยโหติยะสุโนนังกลามาจังเงติเสวะโพเลวิเกทัสสานังราโดโนยนีสุวรรณติสุมังคลังสุสุบาตาระสุนาวิตังสุขโนสมุ โหจสุ ยีตาทังธรรมจาริสุปัฏฐกินังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐกินัง ปัฏฐกินังมโนกัมมังปณิทีเตปัฏฐกินาปัฏฐกินินิตถกินานิกตวาลพันทันเตปัฏฐกิเนเอยตาอสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอาโรตาสุกิตาโหตาสนาสัพพเนวติวิสุวรรณตุโอนสุเยเทวาสมิงเอนาลิตาติยายุกาสัตตา โหตุสุกิตาโหตุสุภาตาอาคันตุสุภาตานังอาคันตุยินาสานังยากิจิวัฒนาเตสังสเปอุเรนะ นาม นาโนรธายุตุตากะเลวะตะเรนะหาเกโลกาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุจัตตตาวายาสุขังจิตตสุขังลานังตุตยะรัง บทสวดธรรมนิยามะสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังอุตตาสันนิยาติเอตาวนานาอิ ทิกตานะเมสะโกภะคะวาภิกขุมันติติภิกขโวติพันตันเตติเตภิกขุ ภะคะโวปัจจโสสุงภวาอิตาทโวจาอุปทาวาภิกขเวอตาอานังอุตตวาตาคตานังอิตาวาสาตุมาเตตาธรรมนิยามาสเพสังขารานิจติ ตังอัตโข อภิสามพุทธติอภิสามเมติอภิสามพุทธิตวาอภิสเมตวาอจิกติสเตติปยาเวติสาเวติวิราติวิราติสุธานีสุติสัพเพสังขารานิจติอุตวาภิกขเวอา อัตถาคตนังอนุกตา วาถาคตานังนิตาวาสาธุตามิยามานิยามาตาสเพสังขาราทุกขาติตังอนารุติอภิสามพุทติอภิสเมติอภิสามพุทธิตวาอภิสามตวาอจิกติอเรติปตาเวติปตา เวติวิราติวิภัสติอุทานีกโรติสัมเปสังขาราทุกขาติอุปทวาภิกขเวอนานังอุตตวาทานังนิทาตา สุธรรมทวาธรรมานิยามาสเพสัมมาทิฏาตังอนันโตอภิ พุจติอภิสัมเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสัมเมตวาติเรติปยาวิปตาวิตเว อิวิราติวิวะจติอุทานีกโลสัมเปธัมมานันตติอิทามะโวจะอภวาคตนาเตวิกุหะโตภาสิตังอมันตุ บทสวดภัตเทกรัตตคาถา อานิตังอาวะเมยานาปฏิกังเยนะอนังอุปนโกนตาสินุเปนานุตอะไรไม่รู้วงถึงที่มา ยะถาติตังบาเหนันตาอาปาตาอาคานังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตยังไม่มาปัจจุบันนันตโยธัมมะตตาตตาปัสสะตติอสังอิลังอสังอุปังตังวิธามโนเย ผู้ใดเป็นเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงไม่คลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahesena maccunā เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekaralanto santo sacchikate muni ผู้มีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่ในนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งคืน ว่าเป็นผู้ย่อมมีราตรีเดียวไม่น่าชม บทธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā สังขารคือร่างกายและรูปธรรมนามธรรมทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā สังขารทั้งจิตใจและรูปธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วเจ็บแก่เจ็บตาย Sabbe dhammā anattā สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สังขารไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ ชีวิตไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ ความตายของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ อันเราจะพึงตายแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ ความตายของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kalaṃ kulaṃ ivaṃ ประดุจดังท่อนไม้ท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์ไม่ได้ Aniccā vata saṅkhārā สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino ความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare ที่ตายแล้วกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตา Yaṅkiñci Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbepi me kataṃ puññaṃ no suṇantu bhonto ye devā ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe สัพเพ ตาสุขิตาโหตุขาปโมจตุสัพเพเทปัจจยาสุขิตาโหตุขาปโมจตุสัพเพนะกตาสุขิตาโหตุขาปโมจตุสัพเพ เทวาสุขิตาโหตุขาปโมจตุสัพเพสามานามิจตุบทสวดบูชา พุทโธนะโมตัสสะนะโมพุทธิโตกานิปายะอิตุวานะโมพุทธิโตกานิปายะอิตุวานะโมพุทธิโตกานิปายะอิตุวาปฏินา อานาคตายาเทวตาสันติวิหาราชินีรูเปกเตโพธิกเตสยิงสยิงสารมณินาวะวันตุมุวิสาโตสิงโอเตเตสวิหารมันตเรทยานุชานิยกาจพิโกสาลามิกาตนะสิกาอุรกาคาคาเสสานิกมาอิสราสมนาพุทธาธิกมาวันตุตา อาวันตุเตสราวิชาเยวิยาสัมภวาสังเกเอยาโทดาสิกานิยานังธัมมานังวิเจสัมเปวิทุตากโลตุสายาสุจิรังตังธัมโมธัมมัทราจบุคลาสังโฆโหตุสวังโอวะรายะอิรายะจเวรกันโตสัทธัมโมสัพเพวิธัมมาจาริโนวิสัมมาเวมาธัมเมอริปทเวติตันนาโหตุสัพเพวิปานิโนยุทธาตังธัมมานังปเวจโตกาเวเทโววะสุทัง พุทธิภวายะตถาทวิตังเนสาสติยตา อิตาจตาเยจังละขันติปตะกังเอวังธัมเมยโนจาระขันติสุทันตา เทวดาพุทธคาถา ทุกขัมปัตตาจนิทุกขาวิยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสกโหตุสัพเพปิปานเอตวาธัมเมหิวะนังพุทธสังสัมเปเทวานุโลมันตุสัพพะสัพพสิทธิยานานังอันตุสัจยาสีรังลักตุสัพพะภาวะริตาโหตุอนันตุเทวตาสุมังคตาโหตุสัพพะสุมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโหตุนิรันตรังโหตุสัพพะสุมังคลังลักขันตุสัพเพสัพพะธัมมานุภาเวนะโหตุนิรันตรังสัพพะพุทธังลังลังตุสัพพะสัพพะสังฆานุภาเวนะโหตุสุนิรันตรังสัพเพพุทธารัปปตาเจนังยังสังเยนะอังคาปนิโสโสสัพเพพุทธารัปปตาเจนังยังสังเจนะอังคสัพเพพุทธารัปปตาเจนังจยังวัตังเจนะอังคโสสัพเพพุทธารัปปตาปฏิจนังจยังวัตังเตนะอังคโสสัพเพพุทธารัปปตาปฏิจนังจยังวัตังเจนะอังคสัพเพพุทธารัปปตาปฏิจนังจยังวัตังเตนะอังคสัพเพพุทธารัปปตาปฏิจนังจยังวัตังเตนะอังคโสสัพเพพุทธารัปปตาปฏิจนังจยังวัตังเตนะอังคโสสัพเพพุทธารัปปตาปฏิจนังจยังวัตังเตนะอังคปันตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศถวายแก่สมเด็จพระเจ้าพระชินาพระบรมหลวงพ่อเสด็จสุมาลัยอานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงสำเร็จของข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยพ้นโรคภัยนรกไม่มีให้มีรายได้สุจริตมั่นคงสมาธิเจ้าทำมีให้มีออกจากยากจนขอได้มีออกเจ้าขอเจ้าเป็นสมาธิของกำลังคำสอนอย่างรู้จนพระเจ้า ตลอดกาล อีกทั้งขอเทพทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมสู่ส่งมงคลและสู่มงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งหลายทั้งหลายเราทั้งมวลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นให้เปี่ยมอานุภาพและอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล ให้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครองบูชาทุกประการเถิด สาธุ